ค่ะคุณพี่มีสวนอยู่แถวนี้เหรอคะ คุณพี่ปลูกอะไรบ้างอะคะ
ก็มีขนุนกับกล้วย
อ๋อ แล้วที่ตรงเนี้ยมีน้องกระรอกหรือว่าน้องกระถิกเยอะไหมคะ
ก็หลอกจะอยู่ประมาณ5-6ตัว
อ๋อ
ถ้ากะทิก็เยอะ
อ๋อคือเขาอาศัยปักหลักอยู่ที่นี่เลยว่ากันเถอะ
เพราะว่า มันกินปาล์มยังไง มันกินปาล์มแล้วก็มากินขนุน
อ๋อ
แต่ถามว่าปาล์มอ่ะถ้าว่าขนุนไม่มีมันก็ไม่กินนะถ้ามานี่ถ้าปาล์มมันแต่ส่วนใหญ่มันกินขนุน
อ๋อ
เพราะขนุนมันหวาน
อ๋อ อ๋ออันนี้สวนปาล์มเนาะ
เออ
อ๋อขนุนหวานเขาก็
ขนุนมันหวานชอบกินขนุน
เลยมากินขนุนอ๋อค่ะ
อ่า แต่ไม่ทำอะไรมันคือปล่อยธรรมชาติ
อืม
<laughs> ให้มันอยู่มันเอง
อ๋อ ค่ะ
อืม
อ๋อเขาจะมีกลุ่มของเขาครอบครัวของเขา
อืมพอไม่ยุ่งมัน
มีกลุ่มเดียวเหรอคะ
อ่า
อ๋อเขามีอยู่กลุ่มเดียว
เพราะไม่เคยทำอะไรมันแล้วก็ไม่ให้คนเข้า
อื
อืม
ม แล้วได้นำอาหารเอาอะไรมาให้เขาไหมหรือไม่ต้อง
เออ ไม่ต้องไม่ต้องเพราะพวกนี้มันสัตว์ป่ากินของป่า
เขา อ๋อเขากินเฉพาะผลไม้อย่างเดียวเนาะ
กินว่าก็มีทั้งกล้วยมีขนุนเนี่ยมันอยู่มันได้มันอยู่คือพวกนี้อยู่ตามธรรมชาติ
อืม อ๋อ อ๋อแล้วเคยเห็นคือเขาเชื่องไหม
เชื่อง
จับได้ด้วยเหรอ
เอ้ยแต่ก็ กะทิก็เชื่องแต่ก็หลอกไปเชื่องอ่ะ
อ๋อแต่เราจับเขาได้ไหม
มันจับไม่ได้
อ๋อ
แต่ไม่เคยไม่ทำอะไรมัน
อ๋อค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ ขนุนมีหน้าไหนนะคะหน้าเดือน
ก็เนี่ยมันก็เริ่มแก่เรื่อยๆแต่มันก็มีทั้งปีเนี่ย
อ๋อ
อ่า
แล้วทีนี้ขนุนเราได้ห่อไหมคะ
เนี่ยห่อถุงเขียวๆเนี่ย
อ๋อเราก็ห่อเนาะ
เขียวอ๋อ
อ๋อพอขนุนแก่ใช่ไหมพอขนุนแก่เนี่ยเขาก็จะมากันเยอะ
มาเยอะมันก็บางทีพวก
อ๋อเขามาจากที่อื่นด้วยเหรอคะ
เนี่ยก็อยู่ป่าปามันข้ามไปข้ามมา
อ๋อเขาอยู่ตามป่านี่แหละ
เพราะป่าปามันป่าใหญ่
อ๋อเป็นป่าใหญ่ แล้วก็ ความเสียหายมีไหม
มันก็คือมีไม่มีแต่ก็คือเราไม่ได้สนใจมันเราก็คือให้มันกิน
อ๋อ
ขอให้มันกินถึงมัน
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs> ไม่ได้ซีเรียสเพราะให้มันอยากกินมันกินไป
อืมค่ะ เขาจะออกช่วงไหนนะคะ
เช้า เช้าก็เย็น
อ๋อ อืมคือเขามีเวลาของเขา
เขามีพวกนี้เขาจะออกเช้าเย็น
อ๋อออกเช้าเย็น
กลางวันไม่ออกแดดร้อนจะไม่ออกจะออกตอนเช้าเย็นเนี่ย
อืม
ยิ่งเช้าเช้ามันออกตอนเช้ามืดเลยเนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อค่ะ แล้วอย่างเขามาเงี้ยเราเรียกเขาเข้ามาหาเราไหม
ไม่มา
ไม่มาหรอกแต่เราจับเขาได้ไหม
จะไม่ได้
จับไม่ได้เนาะ แต่เราก็ไม่เคย
แต่ว่ามันจะคุ้นคุณก็เจ้าของ
อืม
คนคุณก็คนเพราะว่าไอเราเป็นเจ้าของเนี่ยเรามันจะรู้
อ๋อเขาจำได้
จำได้มีกลิ่น
ใจดีเออไม่ไม่ทำเขาอืมอ๋ออ๋ออ๋อ
กินสาบสัตว์เนี่ยมันจะรู้ มันจะกินสาบของมัน
ค่ะค่ะอืม
กินสาบธรรมชาติของสัตว์ป่าเนี่ยเพราะมันจะรู้คนเขาคนออกเองกันเจ้าของเขาเขาออกเนี่ยมันจะรู้สัตว์ป่าพวกเนี้ย
อ๋อ แล้วทำเขาไม่ทำเขาเขารู้สามารถรู้
ก็จะ รู้ถ้าไปยิงไปแล้วปั๊บทีนี้จะ
ไม่ไม่แตะละ
ยิงยากเลยมันได้แล้ว แต่นี่พอเราปล่อยธรรมชาติเนี่ยพอมามันก็กินกินไปมันก็มองก็นั่งดูมัน
อืม อืม ค่ะ
ยิ่งตอนจะมืดตอนเย็นๆเนี่ยโอ้ยเนี่ย
เต็มเลย
มันจะนั่งกินเห็นกินตามสบายมันเนี่ย
อืมเราเดินมานี่เขาก็ไม่หนีเขารู้ว่าเราไม่ทำ
ยิ่ง ก็รู้ เห็นก็นั่งดูแอบดูมันกิน
อ๋อ
แอบดูมันกิน
อืม